วันจันทร์แม่ไปโรงเรียนด้วยนะ
แม่ไปส่งลินที่โรงเรียน
ใช่ แล้วแม่ก็อยู่ที่โรงเรียนครึ่งวัน
แม่อยู่ทำไม แม่ต้องกลับมาทำงาน แม่ไม่อยู่โรงเรียน แม่ไม่ใช่นักเรียน
ไปรับรางวัล
รับรางวัล
ใช่ รางวัลแม่ดีเด่น
รางวัลแม่ดีเด่น
ใช่ ก็แม่เป็นคนดี ขยันทำงาน เลี้ยงลูกเก่งแม่ก็เลยได้รับรางวัล
ได้รางวัลอะไร ได้ตังค์เหรอ
เขาไม่ได้ให้รางวัลเป็นเงิน หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเหมือนกัน แต่ครูเขาบอกว่าให้แม่ไปโรงเรียนเพื่อรับรางวัลแม่ดีเด่น
แม่เป็นคนดี ขยันทำงาน เลี้ยงลูกเก่ง แม่ได้รับรางวัล
เรนอยากขี่มอเตอร์ไซค์แล้วว่ะแม่
ไม่ได้ ไม่ได้ ลินต้องรออีกแปดปี
หนูหนูล้อเล่น
ทำไมต้องล้อเล่นด้วย
ก็ล้อเล่นไง อยากให้แม่ขำ
ไม่เห็นขำเลย
โหแม่ หนูจะขี่มอเตอร์ไซค์ให้ไหม ให้แม่ขี่ไปรับไปส่งแบบนี้แหละดีแล้ว สบายจะตายใช่ไหม
ใช่
รางวัลแม่ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้แก่ นางสาวไหมป้องกมล แม่ของเด็กหญิงรสรินป้องกมล
อ่า ครับสวัสดีคุณแม่ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คุณแม่ครับ ยินดีด้วยนะครับคุณแม่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับดูแลลูกดีมากเลยยินดีกับการเป็นแม่ตัวอย่างด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่ทุกคนนะฮะที่ดูแลนักเรียนของเรานะฮะดูแลจนกระทั่ง ความสำเร็จต่างๆในวันนี้